พระเยซูบัญชาให้เราทั้งหลายที่เป็นคนของพระองค์ไปทำสิ่งที่พระองค์กำหนดหมายไว้สำหรับเราทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระองค์นะไม่กี่เรื่องแต่เรื่องที่เป็นพันธกิจก็คือออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกทำไมนี่เป็นพระบัญชาที่ถูกละเลยจากสาวกของพระองค์มากที่สุด
CGN Thai.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณีวันนี้จะนำท่านมาศึกษาพระธรรมมาระโกบทที่ 6 ข้อที่ 30 ถึงข้อที่ 44 ด้วยกันนะครับ
มาระโกบทที่ 6 ข้อ 30 ถึง 44
พวกอัครทูตมาห้อมล้อมพระเยซูและทูลถึงสิ่งต่างๆที่พวกเขาทำและสั่งสอนแล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่ามาเถิดจงปลีกตัวออกมาหาที่สงบเพื่อหยุดพักสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามีคนไปมามากมายจนไม่มีเวลาแม้แต่จะรับประทานอาหารพระองค์จึงเสด็จลงเรือกับพวกสาวกไปยังที่สงบตามลำพัง ขณะที่ไปนั้นมีคนจำนวนมากเห็นและจำได้จึงพากันออกจากเมืองต่างๆวิ่งไปถึงที่หมายล่วงหน้าก่อนพวกของพระองค์เมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นจากเรือแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นมหาชนและพระองค์ทรงสงสารพวกเขาเพราะว่าพวกเขาเป็นเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยงพระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนพวกเขาหลายประการเมื่อเวลาผ่านไปเกือบจะค่ำแล้ว พวกสาวกมาทูลพระองค์ว่าที่นี่เป็นถิ่นทุรกันดารและตอนนี้เวลาก็เย็นมากแล้วขอพระองค์ทรงให้ประชาชนไปเถิดพวกเขาจะได้ไปหาซื้ออาหารรับประทานตามชนบทและหมู่บ้านที่อยู่แถบนี้ แต่พระองค์ตรัสตอบพวกสาวกว่า พวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิดพวกเขาทูลพระองค์ว่าจะให้พวกข้าพระองค์ใช้เงิน200เหรียญเดนาริอันไปซื้ออาหารให้พวกเขารับประทานหรือพระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า พวกท่านมีขนมปังอยู่กี่ก้อนไปดูซิ เมื่อทราบแล้วพวกเขาจึงทูลว่ามีขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวพระองค์จึงตรัสสั่งพวกเขาให้จัดคนทั้งหลายนั่งรวมกันที่หญ้าสดเป็นหมู่หมู่ ประชาชนก็นั่งรวมกันเป็นหมู่หมู่ หมู่ละ100คนบ้าง50คนบ้าง เมื่อพระองค์ทรงรับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนั้นแล้วก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์เมื่อขอพระพรแล้วก็ทรงหักขนมปังเหล่านั้นให้พวกสาวกเอาไปแจกให้กับคนทั้งหลาย ส่วนปลา2ตัวนั้นพระองค์ก็ทรงแบ่งให้โดยทั่วกัน ทุกคนจึงได้กินจนอิ่ม ส่วนเศษขนมปังและปลาที่เหลือนั้นพวกเขาเก็บไว้ได้ถึง12ตะกร้าเต็ม จำนวนคนที่รับประทานขนมปังเหล่านั้นมีผู้ชาย 5,000 คน
จากเนื้อหาในพระธรรมตอนนี้ เราจะพบว่าเป็นเรื่องการอัศจรรย์ที่พระเยซูเลี้ยงคนจำนวนพันเลยนะเป็นพันเลยนะด้วยอาหารของเด็กเพียงมื้อเดียวอะและสิ่งที่น่าสนใจคือบทเรียนที่เราได้รับจากเรื่องนี้นะครับก็คือว่าพระเจ้าให้บันทึกเรื่องนี้เพื่อสอนเราให้เห็นความจริงว่าคนในสังคมทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นชุมชนเล็กหรือชุมชนใหญ่ล้วนแต่อยู่ในภาวะของความขาดแคลนเหมือนกับคนเหล่านี้สิ่งแรกที่เป็นความขาดแคลนคือคนเหล่านี้ 5,000 คนเหล่านี้กว่านะฮะกว่าด้วยเขาขาดแคลนอาหารด้านจิตวิญญาณพระเยซูสอนเขาเขาฟังพระองค์สอนพอพระองค์สอนจบเขาได้รับอาหารจิตวิญญาณแล้วขาดแคลนอีกเรื่องคืออาหารฝ่ายร่างกายและน่าสนใจมากครับสาวกมาคุยกับพระเยซูปรึกษากันเรื่องนี้ว่าจะทำยังไงดีรู้ไหมพระเยซูพูดว่าอะไรในข้อที่37พระเยซูพูดกับพวกสาวกว่าพวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิด <laughs> ไม่น่าเชื่อนะสาวกก็งงจะเอาอะไรไปเลี้ยงใช่ไหม แต่พระเยซูบอกเลยฮะยืนยันชัดเจนจากข้อความนี้พวกเจ้าจงเลี้ยงเขาเถิดแปลความว่าวันนี้พระเยซูเนี่ยไม่ได้อยู่กับเราละฝ่ายร่างกายนะครับพระองค์เป็นขึ้นมาทั้งร่างกายนะฮะไปอยู่ ที่ พระที่นั่งของพระบิดาพระหัตถ์เบื้องขวาของพระเจ้าแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่กับเราแต่พระบัญชาของพระองค์ยังคงเป็นเหมือนเดิมเราต้องชัดเจนว่าสิ่งที่พระเยซูพูดในพระธรรมตอนนี้ในข้อที่37นะฮะมันไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของสาวกเท่านั้นนะแต่ยังคงโยงมาถึงเราทั้งหลายที่เป็นคนของพระองค์ในปัจจุบันนี้ด้วยว่าพระเจ้าเนี่ยมอบความรับผิดชอบในการดูแลมวลมนุษยชาติเนี่ยให้หลุดพ้นจากความขาดแคลนไม่น่าเชื่อเลยนะครับเพราะว่าพระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมในเหตุการณ์ตอนนี้เรื่องอาหารเนี่ยพระเยซูจัดเตรียมให้แต่เขามีหน้าที่ไปเลี้ยงดูคนเหล่านั้นวันนี้สังคมเนี่ยไม่เป็นธรรมหรอกครับไอ้พวกที่รวยมันรวยล้นฟ้าไอ้พวกที่จนมันก็ไม่มีอะไรจะกินจริงๆงั้นขอพระเจ้าช่วยเราให้เห็นจริงๆว่าเราต้องเรียนรู้จริงๆที่จะตอบสนองเมื่อเราเข้ามาเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เราต้องรู้เลยว่าพระเจ้าด้วยความรักของพระเจ้าพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะบรรเทาความขาดแคลนของมวลมนุษยชาติและมอบความรับผิดชอบนั้นให้กับเราที่เป็นสาวกของพระองค์คือทางด้านจิตวิญญาณและทางด้านฝ่ายร่างกายเห็นไหมฮะดังนั้นขอให้เราเรียนรู้นะครับว่าพระเยซูยกคำอุปมาตอนหนึ่งถ้าเราจำได้นะอยู่ในหนังสือมัทธิวนะครับในบทที่25นั่นแหละที่ตอนที่พระเยซูยกอุปมาว่าในอนาคตข้างหน้านะพระองค์เสด็จกลับมาเมื่อไหร่พระองค์ก็จะมาพิพากษาแล้วก็แยกแพะออกจากแกะคือไอ้พวกสาวกที่ดูเหมือนสาวกก็คือแพะนั่นแหละไอ้สาวกจริงต้องเป็นแกะแล้วก็มาชมเชยกันประทานบำเหน็จให้กันแล้วก็ชมเชยว่าพวกแกะเนี่ยพวกนี้เป็นคนที่ตอนที่พระเยซูหิวก็ได้กินพระเยซูกระหายก็ได้ดื่มพระเยซูติดคุกติดตารางเหงาก็ได้มีคนไปเยี่ยมพระเยซูป่วยก็มีคนไปเยี่ยมไอ้พวกแกะก็งงเหมือนกันเฮ้ยผมไปเยี่ยมพระองค์ตั้งเมื่อไหร่พระองค์เป็นพระเจ้าเคยป่วยที่ไหนเล่าเห็นไหมฮะพระเยซูบอกขอโทษถ้าเจ้าทำกับผู้เล็กน้อยเหล่านี้ใน เรื่องเหล่านี้เจ้าก็ทำกับเราด้วยเห็นไหมวันนี้พระเจ้ามอบเรื่องนี้ให้กับเราคริสตจักรต้องตอบสนองสิ่งที่พระองค์มอบให้กับเราคริสตจักรต้องดูแลสมาชิกนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องจิตวิญญาณอย่างเดียวเรื่องฝ่ายร่างกายด้วยนะพวกท่านจงเลี้ยงดูเขาเถอะเลี้ยงดูพวกเขาเถอะไม่ใช่แปลว่าคนใดคนหนึ่งนะครับคำว่าพวกท่านนะครับในข้อที่37มาดูเลยคำนี้ชัดเจนเลยพวกท่านจงเลี้ยงดูพวกเขาแปลความว่าคนเหล่านี้เยอะและพวกเราต้องช่วยกันเป็นทีมเป็นคริสตจักรนะไปด้วยกันนั้นยืนยันพระเยซูทรงมอบหมายความรับผิดชอบนี้ให้กับเราทั้งหลายเพื่อที่จะตอบสนองความขาดแคลนของสังคมที่เวลานี้เป็นอยู่มิจฉาชีพเกิดขึ้นเพราะว่าเขาขาดแคลนนะครับอะไรต่ออะไรเกิดขึ้นในขณะที่ไม่ควรจะเกิดแม้แต่การฆ่ากันการชิงทรัพย์การอะไรต่ออะไรก็เป็นเพราะว่าความขาดแคลนดังนั้นขอพระเจ้าทรงช่วยเราทั้งหลายที่เป็นคริสตจักรของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ได้ตื่นตัวขึ้นมาและรับมอบหมายรับมอบสิ่งที่พระองค์บัญชาเราเพราะว่าในพระคัมภีร์มัทธิวนะครับบทที่28ข้อที่19และข้อที่20พระองค์บัญชากับเราอย่างนี้ว่าเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปแนะนำชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราจงบัพติศมาพวกเขาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้นี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคนี่พระเยซูกำลังเน้นเรื่องความขาดแคลนฝ่ายจิตวิญญาณแต่เวลาเดียวกันเห็นไหมฮะในบทที่25ที่พูดถึงก็จะเน้นเรื่องความขาดแคลนฝ่ายร่างกายนะครับดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราเรียนรู้จักที่จะตอบสนองและก็ทำพันธกิจตัวนี้นี่คือกิจกรรมที่พระเยซูมอบให้ไม่เยอะนะครับแต่เกิดอะไรขึ้นครับพวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเป็นไงครับพวกเราที่เป็นสมาชิกคริสตจักรในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ที่เราไปโบสถ์เรามีกิจกรรมในโบสถ์เยอะเลยถูกไหมครับแล้วนี่ใกล้จะมีกิจกรรมมากขึ้นอีกถ้าหากว่าเวลาซัมเมอร์มาเนี่ยเราก็จะมีการจัดค่ายแต่ถามจริงแล้วกิจกรรมที่พระเยซูมอบให้เนี่ยในการที่พวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิดในสังคมในชุมชนเนี่ยอยู่ตรงไหนของโปรแกรมของรายการของโครงการของคริสตจักรน่าสนใจนะครับผมอยากจะชี้ให้เห็นเลยว่าดูเหมือนว่าวันนี้คริสตจักรของพระเยซูคริสต์มีกิจกรรมที่ไม่ได้มาจากพระบัญชาของพระองค์มากจนกระทั่งไม่มีเวลาสำหรับพันธกิจที่พระเจ้าทรงบัญชาทั้งสองด้านนี้ดังนั้นขอพระคำของพระเจ้าในวันนี้และคำตรัสของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อสาวกในวันนั้นที่ว่าพวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาให้ก้องอยู่ในหูของเราและเปลี่ยนและให้เราลดกิจกรรมที่มันไม่ใช่ที่มันมีมากมายอยู่ในโบสถ์ออกและก็เพิ่มกิจกรรมที่ใช่ที่พระเยซูทรงมอบให้กับเรา ให้กับเราทั้งหลายให้กับสมาชิกทั้งหลายนะครับเพื่อเราทั้งหลายจะได้ฟื้นฟูสิ่งที่เป็นพระบัญชาของพระเยซูคริสต์สำหรับเราทั้งหลายสำหรับคริสตจักรของเราทั้งหลายของพระเยซูคริสต์ทั้งหลายจะได้กลับเข้ามาเพื่อที่จะตื่นตัวในการทำตามพระบัญชาของพระองค์ที่เราจะไปเลี้ยงดูคนในชุมชนที่เขากำลังขาดแคลนทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณพวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิดอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ที่เตือนสติเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอโทษที่เรา ได้เพิ่มกิจกรรมมากมายโดยคิดว่านั่นเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เราทั้งหลายได้ทำตอบสนองตามพระทัยของพระองค์แต่แท้ที่จริงแล้วทำให้เราละเลยสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ในเรื่องของพันธกิจเกี่ยวกับความรับผิดชอบที่พระองค์มอบให้ต่างหากดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดฟื้นฟูคริสตจักรทั้งหลายที่จะกลับมาและตอบสนองต่อสิ่งที่เป็นพระบัญชาของพระองค์เพื่อพระบัญชาของพระองค์จะได้สำเร็จลุล่วงผ่านเราทั้งหลายที่เป็นคริสตจักรของพระองค์อย่างแท้จริงในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ CGN ไทยเรื่องนี้มันจะได้ไปถึงคนมากกว่านี้และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคืออธิษฐานเผื่อเจ้าหน้าที่เผื่อโครงการเผื่อทุกสิ่งทุกอย่างและถ้าอยากจะมีส่วนร่วมมากกว่านั้นถวายทรัพย์ครับถวายเลยทั้ง3อย่างนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามถวายทรัพย์และอธิษฐานครับอาเมน